โอ้โห ตอนนี้น้องนัทกำลังทำอะไรครับผม
ขนม
ขนมอะไรครับ คอนเน่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อร่อยไหมครับ
เออครับ
โอ้โห ทำไมถึงได้ทานคอนเน่ครับ
พี่ซื้อมาฝากหนู
โอ้โห
แล้วแบ่งพี่ดิวกินไหมครับ
พี่ดิว พี่ดิวน่ารักมากเลยนะครับ อ๋อมันเป็นของเด็กเรียนดีครับ ตั้งใจเรียนครับ
ครับ
อือหือ ไหนขอดูยี่ห้อถุงหน่อยครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรครับผม โอ้โห คอนเน่นะครับ
ตอนนี้ก็เป็นคนเล่นเหมือนกัน
อือหือ
เอกเอาไปเอกเก็บนั้นให้วันหรือยังถุงแบบเนี้ย
ยังดึงไม่หมดเลยไง
เหลือสีเหลืองใช่ไหม
โอ้เหลือตั้งหลายสี เออแต่อันนี้สิบสองบาทใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหมสิบสองบาทหมดนั้นหมดถุงเลยใช่ไหมเอองั้นแล้วคุณไม่พาพับ
เออ
พับถุงถุงเข้าไปในนั้นสองอัน เพราะมันต้องแยกสีเหลืองออกใช่ปะล่ะ
เออ
อืมเออแยก แล้วปากกาสีน้ำเงินหย่อนเข้าไปในถุงนั้นด้วยนะเพราะเดี๋ยวทำอันนั้นเสร็จจะได้เขียนราคา
เอาเอา
ถุงใหญ่ถุงหนึ่งแล้วก็ถุงรองลงมาอีกอันหนึ่ง
ลองสองอัน